รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เงินรางวัลของรางวัลและสปอนเซอร์ทั้งหมดเป็นเพียงสิ่งสมมุติเพื่อสร้างความสมจริง และไม่มีเจตนาแฝงโฆษณาพาณิชย์ บุคคล สถานที่ที่ถูกกล่าวถึง ไม่ได้มีเจตนาแอบอ้างเพื่อสร้างความเสียหายแต่อย่างใด
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ fifteen to one ใน แมตช์ที่ แปด ครับ วันนี้นะครับ ชุดผมเปื่อยหน่อยนะ <laughs> เสื้อแค่เสื้อก็ดูแล้วว่าคอเปื่อยนะฮะ วันนี้ก็อีกสามท่านเช่นเคยครับ ใครบ้างครับ คุณธนกิจครับ
ผู้เล่นทั้งสามท่านใน Fifteen to One วันนี้ประกอบไปด้วยคุณอ้ำณัฐพงษ์ อ่ำกลาง นักเรียนจากกรุงเทพมหานคร คุณโอธนวิทย์ ฤทธิรัตน์ ฟรีแลนซ์จากกรุงเทพมหานคร และคุณปันปฏิปัน อัศวภูชัย นักศึกษาจากจังหวัดนครปฐม
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทั้งสามท่านครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครั้งหนึ่งนะครับ คุณอ้ำณัฐพงศ์นะครับผม
สวัสดีอย่างเป็นทางการ
มาเป็นครั้งที่สองนะครับผมสกอร์
ครับ ผม
รอบที่แล้วอาจจะสูงแต่พลาดท่านะครับผม
อืม
จังหวะโยนไม่ค่อยดี
ไป จังหวะโยนไม่ค่อยดีนะฮะ ไม่เป็นไร
อืม
นี่คือโอกาสแก้มือของคุณนะครับ กับสองคนใหม่นะครับ
จะทำให้ดีที่สุด
ครับผม กับสองคนใหม่ในวันนี้ด้วยนะครับ คุณโอคุณปันนะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ กับหกข้อแรกของเราในวันนี้นะครับ อุ่นเครื่องกันก่อนครับ เริ่มครับ วันนี้ครับ เริ่มต้นเลยนะครับ จากผู้กลับมาครับ คุณอ้ำณัฐพงศ์ครับ จากกรุงเทพมหานครครับ เพราะผมจะเริ่มต้นที่ศิลปะครับ
มา โอ้โห
เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับ พร้อมกับเพื่อนๆ และรุ่นน้องครับ จากมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ ได้เดินทางไปวาดจิตรกรรมฝาผนังที่วัดอะไรในสหราชอาณาจักรนะครับ โดยไม่มีการคิดค่าจ้างตอบแทนนะครับ และใช้เวลาประมาณ สี่ ปีนะครับ ในการวาดจนเสร็จสิ้น
วัดวัดวัดไทยพุทธประทีป
ถูกครับ ข้อต่อไปเป็นของคุณโอครับ รางวัลใดครับ โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยครับ จะมอบให้นักเขียน นักหนังสือพิมพ์ กวี นักแปล และบรรณาธิการอาวุโสครับ ที่สร้างสรรค์ผลงานมาอย่างต่อเนื่องยาวนานครับ และมีผลงานเป็นที่ยกย่องอย่างกว้างขวางครับ
สี่ไรปะ
รางวัลนราธิปครับ คุณปันครับ
ครับ
เรื่องของเทคโนโลยีครับ โดยทั่วไปครับคริปโตเคอเรนซีครับจะถูกจัดเก็บโดยเทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูลรูปแบบใดที่บันทึกธุรกรรมหรือข้อมูลต่างๆครับแบบกระจายศูนย์ครับ ซึ่งข้อมูลธุรกรรมต่างๆเนี่ยจะถูกรวบรวมไว้เป็นชุดชุดนะครับผม และจะถูกเชื่อมต่อกันตามลำดับเวลานะครับทำให้ข้อมูลครับมีความโปร่งใสตรวจสอบได้และปลอดภัยจากการแก้ไขโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้แต่เดาแต่เดาว่าเออบิตคอยแล้วกันตอบตรงๆเลยก่อนอันนี้ไม่รู้จริง
บิตคอยเป็นหน่วยของคริปโตเคอเรนซีครับ จะจัดเก็บโดยเทคโนโลยีบล็อกเชน กลับมาที่คุณอ้ำข้อที่สองนะครับ เกมมือถือโปเกมอนโกเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ โอลิมปิกฤดูร้อนจัดขึ้นที่ริโอเดจาเนโร และ
อืม
น้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์ชนะการประกวด Miss Universe Thailand ครับ ต่างเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีคศใดในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
สองพันสิบหก
พี่โอครับ เรื่องของศาสนาและความเชื่อครับพหุเทวนิยมพหุเทวนิยม คือความเชื่ออย่างไร
โอ้เทวนิยมเป็นความเชื่ออย่างไร ไม่ทราบอะ
ความเชื่อหรือการบูชานะครับในพระเจ้าหลายๆองค์ คุณปันครับ ในบรรดาเพลงรำวงมาตรฐานทั้งสิบเพลงครับ มีเพลงที่กรมศิลปากรแต่งเนื้อร้องเองทั้งหมดกี่เพลงครับ
อ่า เจ็ดเพลง
สี่ครับ สี่ครับ อืม <laughs> คำถามไม่ยากครับ และไม่ง่ายกับใครบางคนนะครับ อยู่ที่จังหวะครับและความรู้ คุณธนกิจครับ สรุปสกอร์ครับ
จากบรรดาผู้เข้าแข่งขันทั้งสามคน คนที่ยังมีชีวิตอยู่ครบสามชีวิตคือ คุณอั้ม ณัฐพงษ์ อ่ำกลาง และไม่มีใครที่ยังมีชีวิตเหลืออยู่สองชีวิต ส่วนคนที่ยังมีชีวิตเหลืออยู่หนึ่งชีวิต คือคุณโอ๋ ธนวิทย์ ฤทธิรัตน์ และคุณปัน ปฏิปัน อัศวภูชัย
ความต่างคะแนนตอนนี้เป็น สามหนึ่งหนึ่ง ครับ ช่วงหน้ากับรอบที่สองอีก สี่สิบ ข้อครับ รอบที่สองของแมตช์ที่แปดครับเรายังอยู่กับอ้ำโอและปันนะครับสามหนึ่งหนึ่งตอนนี้ขอให้โชคดีกับสี่สิบข้อตรงนี้นะครับ มืออยู่ที่ left hand ครับทุกท่าน เริ่มด้วยเรื่องของเทศกาลของโลกครับ ขบวนแห่รถ ยามะและโปโกะรถลากที่ถูกตกแต่งนะครับอย่างปราณีตสวยงามอลังการครับจะถูกลากไปตามท้องถนนครับในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมในช่วงของงานเทศกาลกีองที่จัดมาแล้วกว่า หนึ่งพัน ปีที่เมืองดังแห่งใดในญี่ปุ่นครับ เกียวโตครับเกียวโต งั้นกลับมาที่ประวัติศาสตร์ไทยครับในรัชสมัยของพระมหากษัตริย์พระเจ้าเสือแห่งกรุงศรีอยุธยาครับใครครับที่ถูกประหารตัดหัวจากการทำผิดปันครับ
อ่า พันท้ายเอ่อเดี๋ยวก่อนนะพันท้ายนนนนรสิงห์ครับพันท้ายนรสิงห์ครับโอ้ย
ครับโอเคครับโอเคครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น กดกดติดครั้งแรก
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
มีแต้มแล้วมีแต้มแล้ว
โอเคครับโอเคครับ
ครับ
พันท้ายนรสิงห์ครับ เราต่อนะครับอาหารและเครื่องดื่มครับเมนูอาหารครับจากเมืองผู้ดีเมนูใดครับ ทำได้โดยนำเนื้อสันในของวัวที่จี่จนได้สีน้ำตาลพอประมาณครับและเห็ดผัดที่เรียกว่าดุกเซลมาห่อโอครับ
บีฟเวลลิงตันครับ
ถูกครับ บริษัทโซนี่ครับผลิตหุ่นยนต์ชุดไอโบ มาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดครับจนถึงปัจจุบันโดยออกแบบให้ตัวหุ่นยนต์นั้นมีรูปร่างคล้ายกับอะไร สุนัขครับ ไอโบ พนา พนัสพงไพร ต่างเป็นคำไวยพจน์หรือคำที่มีความหมายเหมือนกันปันครับ
ป่าครับ
ป่าครับ ที่สวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับสวนคิวเคนฮอฟนะครับในเนเธอร์แลนด์ครับมีดอกไม้ใดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ กว่าแปดร้อยสายพันธุ์ โอครับ
ดอกทิวลิปครับ
ทิวลิปครับ
อืม
สองนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับแอนดรูบาโต และ ริชาร์ดเอสฟัตตันได้รับรางวัลทางด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับรางวัลใดเมื่อปีที่แล้วครับซึ่งรางวัลนั้นตั้งชื่อตามผู้ที่ได้การยอมรับว่าเป็นบิดาของวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ
อืม
<laughs>
รางวัลอารันทัวริงอืม
อืม
ทุกคนครับดูจอครับเราจะคุ้นตามันในลุคตัวสีเหลืองครับและใส่เสื้อยืดสีแดงครับแต่ที่เห็นนี่คือ ภาพวาดต้นฉบับของตัวละครสมมุติครับตัวใดที่เป็นหมีในวรรณกรรมอ้ำครับ
วินนี่เดอะพูห์ครับ
ครับผม มีคะแนนบ้างแล้วนะฮะต่อนะครับ ภาพยนตร์ไทยครับทำให้ชื่อภาพยนตร์ไทยในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ถูกต้องและสมบูรณ์นะครับ กลิ้งไว้ก่อน ปันครับ
พ่อสอนไว้ครับ
ครับผม สามข้อแล้วครับถึงเวลาแล้วครับปันครับ เล่นเองเพื่อเก็บแต้มหรือโยนครับ
พี่โอครับ
พี่โอครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ นักการเมืองคนใดครับที่มักจะเรียกแทนตัวเองต่อผู้ที่มีอายุน้อยกว่าด้วยคำว่า ป๋านะครับได้รับการโปรดเกล้าจากรัชกาลที่เก้านะครับยกย่องให้เป็นรัฐบุรุษหลังได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นองคมนตรีเมื่อหกวันก่อนหน้านั้นครับ
ลืมละไม่ไม่ทราบครับ
ปันครับป๋าป๋าไหน
พลเอกเปรมติณสูลานนท์
ครับป๋าเปรมครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับ
อ่า
ว่าไม่น่าโยนเลยข้อนี้
<laughs> ไม่เป็นไร งั้นเราได้เลือกต่อครับเล่นเองหรือโยนครับข้อนี้
เล่นเองครับ
เล่นเองครับก็ยังอยู่กับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับแล้วเมื่อครั้งที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยครับท่านดำรงตำแหน่งทั้งหมดกี่สมัยครับ
สี่สมัยครับ
และก็พลาดด้วยตัวเองครับสามสมัยครับ
โอเคโอเค
ทุกคนครับมืออยู่ที่เลสแฮนด์ครับสถาปัตยกรรมครับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีแปดตัวอักษรครับคำใดใช้สื่อถึงระเบียงที่เป็นระเบียงหลอกนะครับซึ่งมีลักษณะคือจะมีราวกันตกยื่นออกมาจากผนังด้านนอกนะฮะในแนวระนาบที่ใกล้มากกับอาคารหรือหน้าต่างและแทบนะครับจะไม่มีพื้นที่ที่ยื่นออกมาจากอาคารเลยครับ บาลโคเน็ต
แม่งเฮ้ย
รู้เหรอ
เออมีในหัว
มีในหัวนะครับ
มีหัวเป็นหัวเหมือนกัน
มีในหัวเหมือนกันนะฮะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ปริมณฑลที่ว่ามานี้มีทั้งหมดห้าจังหวัดด้วยกันครับจงบอกมาสองจากห้าในกลุ่มปันครับ
อ่าสมุทรปราการกับนนทบุรีครับ
อ่าโอเคครับ มีนครปฐมปทุมธานีสมุทรสาครด้วยนะครับอีกสามจังหวัดเล่นเองหรือโยนครับ
เล่นเองครับ
เล่นเองครับ ในประเทศไทยครับ สิ่งใดที่ติดกับรถยนต์จะต้องมีขนาดความยาวและความกว้างอยู่ที่ สิบห้าคูณสามสิบสี่ เซนติเมตร ส่วนกับมอเตอร์ไซค์ครับจะต้องมีขนาดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองคูณยี่สิบสอง เซนติเมตรครับ
อ่าป้ายทะเบียนรถครับ
ป้ายทะเบียนรถครับ ห้าสิบเอ็ดครับ เล่นเองหรือโยนครับ
ให้อ้ำครับ
ให้อ้ำครับ อ้ำครับ ศาสนาครับ ชื่อมีความหมายว่าตะกร้าสามใบครับ คัมภีร์ใดทางศาสนาที่รวบรวมหลักคำสอนวินัยไว้มากมายและสามารถแยกออกมาได้เป็นสามหมวดหลักตามความหมายชื่อครับ
พระไตรปิฎกครับ
พระไตรปิฎกครับ ยี่สิบสามครับ เล่นเองหรือโยนครับ
เล่นเองครับ
เล่นเองครับ นักร้องชายคนใดครับ มีซิงเกิลล่าสุดคือเพลงโลกทั้งใบครับ ซึ่งตัว เอ็ม วี ของซิงเกิลนั้นถูกปล่อยลง YouTube นะครับ เมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และตอนนี้ก็มียอดวิวรวมเกิน สามสิบ ล้านวิวครับ อีกทั้งในปีที่แล้วครับ เขาก็ได้ออกซิงเกิลดังอย่างใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ที่ตอนนี้นะครับ เอ็ม วี ของซิงเกิลนะครับ มียอดวิวรวมเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านวิวครับ
เล็กรัชเมศครับ
สามสิบสาม ครับ เล่นเองหรือโยนครับ
โยนให้พี่โอครับ
พี่โอครับ ดูที่จอครับ เรื่องของกีฬาครับพี่โอครับ ภาพลูกบอลทางซ้ายคือลูกบอลที่ใช้ในกีฬาเบสบอลครับ ส่วนภาพลูกบอลทางขวาคือลูกบอลที่ใช้ในกีฬาอะไรครับ ที่มีการเล่นคล้ายคลึงกับเบสบอลครับ
ซอฟต์บอลครับ
ไปต่อนะครับ เล่นเองหรือโยนครับพี่โอ
อ่าโยนไปให้ปันครับ
ปันครับ เครื่องสำอางครับ คอนซีลเลอร์ เป็นเครื่องสำอางที่เอาไว้ใช้สำหรับทำอะไรยังไงครับ
อ่าปกเอ่อปกปกปิดรอยรอยจุดด่างดำรอยรอยรอยที่หน้าครับ
ครับผม เล่นเองหรือโยนครับ
เล่นเองครับ
เล่นเองครับ ประวัติศาสตร์ครับ สอง สิงหาคม คศหนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ชาย ห้าสิบหก คนมาร่วมลงนามบนคำประกาศอิสรภาพของประเทศอะไรครับ ทำให้ประเทศนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษอีกต่อไป
อ่า
ประเทศอะไรครับ
สหรัฐอเมริกาครับ
สหรัฐอเมริกาครับ เยี่ยมครับ เล่นเองหรือโยนครับ
เล่นเองครับ
เล่นเองครับ ทั้ง เท็กซัสโฮเอ็ม และโอมาฮาต่างเป็นรูปแบบของเกมโป๊กเกอร์ครับ แต่ทั้งสองรูปแบบนี้ครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรในแง่ของวิธีการสร้างลำดับไพ่ห้าใบในเกมครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ เท็กซัส โอ เอ็ม ครับ ใช้กี่ใบก็ได้ในมือและกี่ใบก็ได้บนโต๊ะนะฮะ ส่วนโอมาห้ามือสี่โต๊ะห้า เพราะฉะนั้นโอมาห้าต้องใช้สองจากมือและสามจากโต๊ะครับ ทุกคนอยู่ที่ปุ่มครับ ยี่สิบ ข้อที่เหลือครับ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ครับ แรงพื้นฐานในธรรมชาติที่เรารู้จักในตอนนี้นะครับ แรงใดมีกำลังอ่อนที่สุด เมื่อเทียบกับแรงพื้นฐานชนิดอื่นๆนะครับ ถึงอย่างนั้นครับ มันกลับมีผลอย่างมากครับ ในระดับจักรวาลที่สามารถยึดเหนี่ยวทุกสิ่งเข้าไว้ด้วยกันครับ แรงพื้นฐานเลยครับอยู่แล้ว
นิวตันเหรอ
แรงโน้มถ่วงครับ
แรงโน้มถ่วง
แรงโน้มถ่วงครับ
อู้อูอู้อู
อ๋อ
อู้อูอู้อู <laughs> บทร้อยกองประเภทกาพย์ชนิดใด ที่ในหนึ่งบทจะประกอบไปด้วยสองบาทครับซึ่งแต่ละบาทจะแบ่งออกเป็นสองวรรคคือวรรคหน้าที่จะมีห้าคำกับวรรคหลังที่จะมีหกคำโอครับ
ครับยันนี้สิบเอ็ดครับ
ครับผม สามสามสี่เอ็ดเจ็ดเอ็ดนะครับเล่นเองหรือโยนครับพี่โอ
โยนมาให้คุณปันครับ
ปันครับ <coughs> ถ้าเอาชื่อเดือนทั้งสิบสองเดือนในปฏิทินภาษาไทยมาเรียงลำดับตัวอักษรครับ ขึ้นต้นตามพจนานุกรม เดือนใดจะอยู่ลำดับแรกสุดครับ
กรกฎาคมครับ
ไอ้
อ๋อ
กันยายน กันยายนครับ
อ๋อเสียดาย
กอไก่อะเนาะ
ใช่กอไก่
อืม
พี่โอครับได้เลือกครับเล่นเองหรือโยนครับ
โยนครับ
ครับผมอ้ำครับ
ครับผม
กรมราชทัณฑ์ครับ และกรมสอบสวนคดีพิเศษครับต่างเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงใดในไทยครับ
เอ่อ มหาไทย
กระทรวงยุติธรรม พี่โอครับเล่นเองหรือโยนครับ
โยนครับ
โยนครับนักธุรกิจ
โอ้ยใส่ยังเลยเว้ย
อ้ำครับนักธุรกิจชายชาวอเมริกันคนใดครับลาออกจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ตนนะครับเรียนอยู่ในปีคศสองพันห้าครับเพื่อมุ่งเป้า ไปที่การพัฒนาแพลตฟอร์มบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่เขาเป็นหนึ่ง ในผู้ร่วมก่อตั้งครับได้อย่างเต็มเวลาและปัจจุบันครับแพลตฟอร์มดังกล่าวมีผู้ใช้งานมากกว่า สามพัน ล้านคนครับ
ตอบชื่อคน
ครับ
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
เหลือสิบห้าข้อครับเล่นเองหรือโยนครับ
เล่นเองครับ
เล่นเองครับดูจอครับ ลบโลโก้และชื่อออกเรียบร้อยนะครับนี่คือภาพของกล่องนมถั่วเหลืองขนาดสามร้อยมิลลิลิตรสูตร original ครับของแบรนด์นมถั่วเหลืองแบรนด์ใดครับ
เป็นอะไรวะไวตามิลเหรอ
ถูกครับ
โอเค
เกือบแล้วห้าสิบสามครับเล่นเองหรือโยนครับ
โยนครับ
โยนครับพี่อ๋อครับเรื่องของภาพยนตร์ครับ You are gonna need a bigger boat หรือที่ในภาคไทยนะครับพูดไว้ว่า ต้องใช้เรือใหญ่กว่านี้แล้วคือวลีในภาพยนตร์ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเรื่องใดครับที่มีศัตรูหลักครับเป็นปลาฉลามขาวกินคน
อ่าจอ
จอครับ ไม่ยอมกันจริงๆเล่นเองหรือโยนครับ
โยนครับ
โยนครับอ้ำครับ
ครับ
ดูจอ again ครับในแง่ของข้อความที่ใช้บนอินเทอร์เน็ตครับตัวอักษรย่อ ที บี เอช ที่เห็นอยู่ครับย่อมาจากอะไรครับ
แสลงใช่ไหมฮะ
เยอะ
ในอินเทอร์เน็ต to be honest
อ่าโอเคครับ
อืม
เล่นเองหรือโยนครับอ้ำ
โยนครับ
โยนครับเอ่อพี่โอครับฟุตบอลไทยครับอาร์มสุภชัยใจเด็ด ผู้คว้าตำแหน่งดาวซัลโวของไทยลีกนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลใดในไทยลีกครับ
บุรีรัมย์ปะ
เฮ้ย ดูหน้าเมื่อกี้ไม่มั่นใจใช่ นะครับผม
โยนครับ
โยโยนครับโอเคครับไม่รอถามเลย อ้ำครับภูมิศาสตร์เอเชียครับ เทือกเขาใดในทวีปเอเชียประกอบไปด้วยยอดเขาที่สูงเกิน แปดพัน เมตรจำนวน สิบ ลูก ซึ่งในจำนวนนั้นมียอดเขาเอเวอเรสต์ครับยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกอยู่ด้วย
หิมาลัย
หิมาลัย เจ็ดสิบสาม หกสิบเอ็ด กับ สิบ ข้อครับเล่นเองหรือโยนครับอ้ำ
เล่นเองครับ
เล่นเองครับคณิตศาสตร์และเลขาคณิตครับมุมแต่ละมุมของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าครับจะมีขนาดเท่ากันที่กี่องศา
มา หกสิบ
หกสิบครับ เล่นเองหรือโยนครับ
โยนครับ
โยนครับพี่โอครับนักร้องหญิงลูกครึ่งครับที่ซึ่งมีเพลงครับเพลงดังนะฮะอย่างเพลงพูดอีกทีครับ และนักร้องหญิงชาวต่างชาติซึ่งมีเพลงดังอย่าง Genie in a Bottle นะครับต่างมีชื่อจริงที่เหมือนกันว่าอะไรครับและมีนามสกุลซึ่งคล้ายๆกันครับ
คริสติน่าเออคริสติน่าอากิล่า
กับ
คริสติน่าอากีล่า
อ่าโอเคครับ พี่โอครับเล่นเองหรือโยนครับ
โยนสิครับ
ครับผม อ้ำครับมหาวิทยาลัยแห่งใดครับของรัฐบาลไทยนะครับ
อืม
ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับโดยดำเนิน การสอนแบบตลาดวิชานะครับที่ไม่จำกัดจำนวนผู้สมัครเข้าเรียนและไม่มีการสอบคัดเลือกนะครับอีกทั้งยังมีทางเลือกสำหรับนักศึกษา นะครับว่าจะเข้าชั้นเรียนตามปกติหรือจะเลือกเรียนโดยใช้สื่อการสอนทางไกลก็ได้
รามคำแหง
ครับ
โอเค
เก้าสิบสามครับเล่นเองหรือโยนครับเจ็ดข้อ
โยนครับ
โยนครับพี่โอครับ สัตว์ในปกรณัมกรีกครับตัวใดที่ถูกกล่าวโดยทั่วไปว่าเป็นม้าสีขาวบริสุทธิ์ซึ่งมีปีกคู่อยู่บนหลังครับ
ติดผู้อยู่บนหลังยูนิคอร์นปะไม่น่าใช่
เพกาซัส อ้ำครับเล่นเองหรือโยนครับ
เล่นเองครับ
เล่นเองครับการตกปลาครับแบบชิงหลิวมีลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัดคือสายเอ็นนะครับจะผูกติด
โอ้โห
กับปลายคันเบ็ดโดยตรงนะครับ
อืม
และบนคันเบ็ดจะไม่มีอุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการเก็บสายเอ็นครับในการตกปลา อุปกรณ์ใด ติดอยู่ครับ
เอ่อเรียกว่าอะไรว่าคันโยกเหรอ
รอกครับ
อืม
ทั้งคู่อยู่ที่ปุ่มกับห้าข้อที่เหลือนะครับธาตุในตารางธาตุตัวใดมีสัญลักษณ์ว่า เอ็น เอ โดยหากบริโภคมันมากเกิดอ้ำครับ
โซเดียมครับ
โซเดียมครับ สี่ข้อครับอ้ำเล่นเองหรือโยนครับ
โยนครับ
โยนครับพี่โอครับคำใดที่ถ้าเอาไปใช้กับแวดวงการเมืองไทยจะหมายถึงการที่กกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งครับพบการทุจริต
โกงครับ
ก่อน ฟังให้จบครับถ้าเอาไปใช้กับแวดวงการเมืองไทยจะหมายถึงการที่กกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งพบการทุจริตก่อนการประกาศผลการเลือกตั้งและสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่แต่ถ้าเอาไปใช้ในแวดวงกีฬาฟุตบอล จะเป็นการเตือนแก่ผู้เล่นที่ทำผิดกติกาและมีการ์ดหนึ่งใบและถ้าได้รับมันสองใบ
อ๋อ
ในเกมเดียวกันผู้เล่นคนนั้นออกจากสนามทันที
ใบเหลืองใบแดง
ใบเหลือง ใบเหลือง
คุณเกมทุกคน
ผมบอกแล้ว อ้ำครับสามข้อ
ครับ
กับหนึ่งร้อยสามคะแนนสูงสุดเป็นไปได้คือหนึ่งร้อยสามสิบสามบวกสิบเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบสามที่สองร่วมกับลุงจันทร์
อืม ไป โอ้โห
เอาให้ได้เอาให้ได้ผมเอาใจช่วยคุณธุรกิจไทยครับ บริษัทใดของไทยครับที่ดำเนินกิจการโรงภาพยนตร์เป็นเจ้าของระบบโรงภาพยนตร์แบบเลเซอร์เพล็กซ์นะครับที่ใช้เทคโนโลยีการฉายภาพด้วยเครื่องเลเซอร์โปรเจคเตอร์ทำให้ภาพมีความคมชัดกว่า นะครับมีสีสันสดใสกว่าในโรงภาพยนตร์ทั่วไปครับ ธุรกิจไทยนะครับ
เมเจอร์ซีนิเพก
เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับ
โอเค
ดูที่จอครับบุคคลที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์นะครับที่เห็นอยู่ในภาพนี้คือใครครับ
อดอล์ฟฮิตเลอร์
ครับ สำนักงานใหญ่ของสภาความมั่นคงแห่งชาติของไทยครับตั้งอยู่ที่ สถานราชการแห่งใดของไทยครับซึ่งตั้งอยู่ที่เขตดุสิตกรุงเทพมหานครครับ
เอ่อเอ่อเอ่อสัปยสภาสถานไม่รู้
ทำเนียบรัฐบาลครับ คนละที่กัน
อ๋อ โอ้ย
คนละที่กันนะ
เออเนาะ
เออเนาะ
ลืมขอโทษครับ
เออเนาะ
อย่างที่ควรจะเป็น
คำถามหมดพอดีด้วยโอ้สุดยอดมากคำถามหมดชีวิตหมดด้วยพอดี เลขสวยมากหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อันดับที่สามใน Final Board ณตอนนี้ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย จีพักนะรับไป นะครับที่เหลือคนละพันนะครับมีชีวิตรอดกันแค่คนละชีวิตตอนจบขอบคุณปันขอบคุณพี่โอขอบคุณอ้ำมาก
นี่
นะครับที่มี
ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
อ่าโอเคครับจากการแข่งขันเมื่อกี้นี้นะครับผม เราได้ทำการเฉลยคำถามไปว่าใน ลำดับเดือนในพจนานุกรมนะครับผม สิบสอง เดือนนั้นนะครับคำตอบที่ว่ากรกฎาคมถูกแล้วนะครับผม นะครับในคำถามนะครับในโพยของผมได้เขียนว่าเดือนกันยายนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับคุณปฏิปันจะได้กลับมาใหม่นะครับในครั้งหน้านะครับ ทันทีเลยนะครับพบใหม่สองอาทิตย์ครับขอบคุณมากครับ